ขอเชิญคุณผู้ชมติดตามรับชมสรารคดีฉเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลฉเฉลิมพระชนพรรษาหกรอบชุดอนาราดลมเย็นวินิเสนอตอนศูนย์ฝึกพระราชทานจิตอาสา904ครับอขอหน่อยได้ไหม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชปณิธานที่จะสืบสารรักษาและต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและแนวพระราชดำริต่างๆของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริพร้อมทางตั้งศูนย์อำนวยการใหญ่โดยมีหน้าที่ควบคุมและประสานงานการปฏิบัติหน้าที่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในทุกด้าน 1. ในหัวใจสำคัญของโครงการจิตอาสาพระราชทาน คือศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา904บางเขนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานที่ดินเนื้อที่232ไร่โดยเริ่มพัฒนาและดำเนินการมาตั้งแต่วันที่7พฤษภาคมพุทธศักราช2562 ซึ่งได้รวบรวมองค์ความรู้เพื่อเป็นแหล่งศึกษาหาข้อมูลจากการส่งงานและโครงการพระราชดำริในพื้นที่ทั่วประเทศให้แก่ประชาชนที่สนใจโดยไม่มีค่าใช้ใจ่ายด้วยการอบรมทั้งด้านทฤษฎีและวิธีปฏิบัติโดยผ่านการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมเพื่อให้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตประจำวัน รวมทั้งสามารถเตรียมพร้อมรับมือกับภัยพิบัติและสถานการณ์ฉุกเฉินที่อาจเกิดขึ้นได้อย่างทันท่วงทีเอาไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ให้เหมาะสมกับการะเทศะเอาไปต่อย,ยอดจากสภาพจริงเอาความรู้นี้ไปประยุกต์แก้ไขดีเราต้องเอาเอา,เอาของที่เรียนรู้นี้ไปใช้ หรือแม้เมื่อมีอุบัติภัยมีภัยธรรมชาติแลือมีงานที่ต้องดูแลเช่นคนที่จอยโอกาสคนจนคนเดือดร้อนหรือชุมชนต่างๆในบ้านของเราเองพื้นที่ของเราเองก็ต้องการคนที่นึกถึงส่วนร่วมสำหรับผู้ที่ผ่านการฝึกอบรมและผู้ที่ลงทะเบียนเป็นจิตอาสาจะได้รับผ้าพันคอและหมวกพระราชทานในทุกหลักสูตรที่ฝึกอบรมด้วย ทั้งหมดนี้คือพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานให้แก่ปวงชนชาวไทยในการปลูกฝังให้เป็นจิตอาสามีส่วนร่วมในการทำความดีทำด้วยหัวใจไม่หวังสิ่งตอบแทนเพื่อร่วมกันพัฒนาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคงและยั่งยืนสืบไป